แม่จิ๊บอยากจะเล่าถึง คนที่สำเร็จเร็ว ในงานขายประกัน มีคุณสมบัติแบบนี้ค่ะ กลุ่มคนสำเร็จเร็วนะคะ คือเขาชอบเป็นผู้นำ เขาเคยเป็นผู้นำมาแล้ว เขาเคยค้าขายมาแล้ว ไม่ว่าจะขายเล็กๆน้อยๆทำออนไลน์จุกจิก ก็นั่นก็คือค้าขายเหมือนกันนะคะ เคยเป็นหัวหน้าชั้น เคยเป็นอาจารย์ใหญ่ผอ.โรงเรียน ชอบช่วยเหลือคน ไม่ดูดาย สิ่งเหล่านี้สำเร็จเร็ว อาจจะมีช้อยอีกมากมาย แต่ถ้าไม่ใช่คนกลุ่มนี้มาฝึกได้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องยากอะไร คนหลายหมื่นคนทำได้ เราก็ต้องทำได้สิคะลูกขา แม่จิ๊บนะเป็นคนช้านะคะ แต่ถ้าพูดถึงคุณสมบัติเมื่อกี้ก็คือชอบเป็นผู้นำ ชอบนำคนชอบนู่นนี่นั่น ความใฝ่ฝันสมัยยังไม่ลาออกจากราชการอยากเป็นอธิการบดี มหาวิทยาลัย เพราะสง่างามดีเพราะเราเรียนครูใช่ไหมคะ ก็โอเคค่ะ อันนี้คือคนสำเร็จเร็ว แต่ไม่ได้หมายความว่า 100% นะคะ ถ้าคุณสมบัตินี้จะสำเร็จเร็ว ที่ไม่มีคุณสมบัติตามที่แม่จิ๊บเอ่ยไปเนี่ยสำเร็จเร็วกว่าก็มีแต่ส่วนน้อยแค่นั้นเอง แต่ถึงอย่างไรก็ตามให้ลูกคิดถึง นักเรียนหนึ่งชั้น ในวันสิ้นปียกชั้นขึ้นไปเลื่อนชั้นทั้งหมดเลย จะมีตกก็นิดหน่อย แต่น้อยมาก เพราะเป้าหมายที่เดียวกัน คือเลื่อนชั้น ที่นี่ ทีมแม่จิ๊บ สอนทางออนไลน์ 100% เราสอนทางออนไลน์ 100% แต่หากวันที่ไปออฟไลน์ เราจะไปสอนให้ถึงที่ถ้าต้องการ ถ้าเป็นงงนะคะ ถ้าเป็นงง ลูกขา แม่จิ๊บขอตอกย้ำว่าหลายหมื่นคนทำงานนี้ได้ อย่าเพิ่งยกเว้นเรา เพราะเรายังไม่ได้ลองดู ลองดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ลูก หนูไม่ได้ลงทุนเป็นหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านนี่200เอง <laughs> โอเคนะคะลูกนะคะ ลองดู ถ้าไม่ใช่ เราก็ จบกันด้วยดี ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะแม่จิ๊บจะ ส่งให้ท่านผอ.สุนัย ได้พูดคุยเหมือนอาการสัมภาษณ์นั่นแหละค่ะ แต่ไม่ใช่เลิศขนาดนั้นเพราะอยากได้ตัวแทนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เรามาฝึกได้ ขอให้จบปตรี ปวส ปวส กับปตรีนะคะ ทีมนี้รับคุณสมบัติเท่านี้นะคะลูกขา หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกัน ขอทุกคนโชคดีค่ะ